วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องของนักมวยคนหนึ่งที่ดังเพียงชั่วข้ามคืนและกระแสเนี่ยเป็นไวรัลในโลกโซเชียลเพียงเพราะว่าแหมมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่เวทีมวยราชดำเนินครับนักมวยมีความไม่พร้อมเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีหนึ่งในนั้นโดนวางยาในค่ำคืนนั้น ต้องหานักมวยมาชกแทนกระทันหันแล้วปัจจุบันทันด่วนที่สุดและนักมวยคนนั้นแหละครับคือพระเอกของเราในวันนี้ครับเขามาชกแทนแล้วได้รับชัยชนะกลับไปทำให้หลายคนเนี่ยอึ้งพอไปเปิดปูมหลังดูจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อครับว่านักมวยคนนี้เนี่ยได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเป็นคนที่สู้ชีวิตโอ้โหพอเรื่องราวโดนตีแผ่ออกไปจากเหตุการณ์ของค่ำคืนนั้นทำให้ทุกคนเนี่ยอยากจะสืบทราบว่านักมวยคนนี้เป็นใครมาจากไหนเขาก็คือพร้อมรบ น.นพหิรัญครับ
มวยไทยสแตนด์สังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทย โดยเอก ชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
สวัสดีครับนี่คือมวยไทยสแตนนะครับสังเวียนแห่งนี้จะทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทยมากยิ่งขึ้นอยู่กับผมครับเอก ชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับไปที่เรื่องราวของนักมวยคนนี้กันก่อนไปรู้จักเขาประวัติความเป็นมาเป็นแบบไหนเขาก็คือพร้อมรบ น.นพหิรัญครับชื่อเล่นชื่อวอร์มนะครับชื่อจริงเนี่ยธนาณัฐเจาะพรหมมาเกิดและเติบโตที่กรุงเทพมหานครครับเป็นนักมวยสายเลือดดีเพราะว่าคุณลุงของเขาเนี่ยเป็นอดีตนักมวยดังชื่อวารุณีสอเพลินจิตก็ทำให้ซึมซับตั้งแต่เด็กแล้วก็ชกมวยตั้งแต่เด็กชกไปชกมาชกไปชกมาพออายุเข้าสู่16 ปีพออายุ16 ปีก็แหมก็เริ่มจะมีนอกลู่นอกทางบ้างเริ่มจะออกไปแนวเกเรแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ว่าเป็นวัยที่ได้มีโอกาสที่จะชกในเวทีมาตรฐานอย่างราชดำเนินและลุมพินีละซึ่งนั่นเป็นของแสลงของเขาเลยเพราะว่าการที่ชกในเวทีมาตรฐานเนี่ยเรื่องน้ำหนักต้องไปต้องทำน้ำหนักแต่เขาขี้เกียจทำน้ำหนักแล้วเริ่มเกเรสุดท้ายท้ายสุดก็เลิกมวยไปตอนอายุ16 ปีเลิกมวยไปทำอะไรหนังสือก็ไม่เรียนเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ชอบการเรียนสุดท้ายท้ายสุดครับใช้ชีวิตไปวันๆก็เที่ยวเตร่กับเพื่อนๆไปวันๆเวลาเดินผ่านล่วงเลยมา3 ปีโอ้โหอยู่เฉยๆครับบางทีก็เริ่มเบื่อเหมือนกันแล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีสายเรียกเข้ามาจากคุณลุงของเขาคุณลุงของเขาคือณัฐธีนพหิรัญซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงานผู้จัดมวยของสายศึกเพชรยินดีโทรมาหาหลานชายว่าอยากจะกลับมาชกมวยหรือเปล่าตัดสินใจเลยครับไม่เอาละ3 ปีที่ผ่านมาหายใจทิ้งไปวันๆกลับมาต่อยมวยดีกว่าแล้วก็ย้ายมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีซึ่งค่ายมวยเพชรยินดีเนี่ยเป็นค่ายมวยที่นักมวยแต่ละคนมีระเบียบวินัยสูงมากซึ่งตัวพร้อมรบเองพอเข้าไปอยู่ในสังคมแบบนั้นเขาไม่อยากเป็นแกะดำครับเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่ไม่เกเร ตั้งใจซ้อมมวยและที่สำคัญเรียนหนังสือค่ายมวยค่ายนี้นะครับผู้ที่ก่อตั้งอย่างคุณโบ๊ทเพชรยินดีณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เนี่ยให้การสนับสนุนนักมวยอย่างเต็มที่และที่สำคัญเนี่ยเน้นเลยครับนักมวยทุกคนต้องเรียนหนังสือเพราะว่าการศึกษาเนี่ยทำให้มีวุฒิภาวะทำให้รู้จักใช้ชีวิตทีนี้กลับกลายเป็นว่าพร้อมรบเองคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือก็ต้องเรียนหนังสือและก็ซ้อมมวยไปด้วยในช่วงเวลาที่อยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีพร้อมกับเปลี่ยนพฤติกรรมละลายพฤติกรรมตัวเองใหม่เสียหมดครับนับจากนั้นก็เข้าสู่เส้นทางที่มีวุฒิภาวะและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเจ้าตัวเนี่ยเรียนหนังสือจนจบนะครับไม่ทิ้งการเรียนแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามตารางชีวิตเป็นแบบนี้เลยครับต้องตื่นตี 5มาวิ่ง7 โมงเสร็จปุ๊บอาบน้ำไปเรียนหนังสือเรียนหนังสือกลับมาก็ต้องซ้อมมวยช่วงเย็นไปถึงหัวค่ำซึ่งแตกต่างจากนักมวยหลายๆคนหลายๆท่านหรือว่าหลายๆค่ายที่ซ้อมเช้าเสร็จตอนบ่ายมีเวลาพักเก็บเรี่ยวเก็บแรงตื่นขึ้นมาซ้อมเย็นต่อแต่อันนี้ช่วงบ่ายเขาไม่ได้พักผ่อนไปเรียนหนังสือกัดฟันทำแบบนี้มาตลอดจนสุดท้ายท้ายสุดตอนนี้ก็จบมหาวิทยาลัยระดับปริญญาตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพอจบปริญญาตรีปั๊บก็ไปสอบบรรจุเป็นพนักงานของไปรษณีย์ไทยทีนี้ก็ได้ทำงานครับตอนเช้าก็ยังเหมือนเดิมแต่ตอนเนี้ยย้ายจากค่ายมวยเพชรยินดีมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนละค่ายมวยลูกสวนอยู่ย่านฝั่งธนบุรีตอนนี้ตื่นเช้ามาก็ซ้อมมวยวิ่งออกกำลังกายปกตินะครับพอเสร็จปุ๊บก็รีบไปตอกบัตรเข้างานที่ไปรษณีย์พอตอกบัตรเสร็จก็ขับมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนตากลมไปส่งจดหมายบ้างไปส่งพัสดุบ้างตามบ้านเรือนกลับมาขายขนมปังปิ้งนี่อาชีพเสริมนะขายขนมปังปิ้งเสร็จตอนเย็นปั๊บสอนมวยก่อนพอสอนมวยเสร็จให้กับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ซ้อมมวยต่อเพราะตัวเองยังเป็นนักมวยไทยอาชีพที่ยังมีรายการชกอยู่อย่างต่อเนื่องนี่คือเรื่องราวชีวิตของพร้อมรบน.นพหิรัญนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นในค่ำคืนวันที่9มิถุนายน2565ครับค่ำคืนนั้นอย่างที่ผมไล่เลียงไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเกิดไปแล้วว่ามีมวยไทยทำการแข่งขันศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินวันนั้นเองพร้อมรบก็มีนัดกับโปรโมเตอร์ที่เวทีมวยราชดำเนินด้วยเพราะว่าโปรโมเตอร์ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เนี่ยอยากจะอุดหนุนลูกศิษย์คนนี้อยากจะอุดหนุนขนมปังปิ้งสัก100ชิ้นวันนั้นพอเจ้าตัวเสร็จจากงานไปรษณีย์ก็กลับมาเตรียมเลยเตรียมที่จะย่างขนมปังปิ้งให้เสร็จ100ชิ้นแล้วนำไปส่งที่เวทีมวยราชดำเนินแต่ว่าก่อนที่จะปิ้งขนมปังเนี่ยมีสายโทรเข้ามาเสียก่อนว่าชกมวยแทนเขาหน่อยได้ไหมแว็บแรกที่เจ้าตัวได้ยินก็คงคิดว่าเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าแต่ที่จริงไม่ใช่ครับเดี๋ยวนั้นครับรู้ตัวภายใน1ชั่วโมงสุดท้ายขนมปังไม่ได้ปิ้งแล้วก็รีบเก็บเสื้อผ้าเตรียมเนื้อเตรียมตัวไปที่เวทีมวยราชดำเนินเพราะว่าสายที่เรียกเข้ามาก็คือทีมงานผู้จัดก็คือลุงของเขาอะครับคือนัททีนพหิรัญบอกว่านักมวยในรายการโดนวางยาไป1คนอยากให้พร้อมรบมาชกแทนซึ่งถ้าเป็นหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่รับรายการเนื่องด้วยจากความไม่พร้อมของนักมวยแต่พร้อมรบรับรายการเพราะว่าผู้จัดอย่างเสี่ยโบ๊ทเนี่ยเคยเลี้ยงดูมาเคยมีบุญคุณมาเลยอยากไปช่วยให้รายการเนี่ยมีมวยครบ8คู่เหมือนเดิมสุดท้ายท้ายสุดครับก็ไปที่เวทีแต่ว่า ไปในบทบาทของนักมวยไม่ได้ไปบทบาทในบทบาทของพ่อค้าขนมปังปิ้งที่ต้องหิ้วถุงไป2ถุงไปถึงก็นวดน้ำมันพันมือแล้วขึ้นชกแบบน้ำหนักปล่อยๆไม่ได้ลดน้ำหนักอะไรนะครับส่วนคู่ชกในวันนั้นของพร้อมรบนะครับก็คือเพชรอรุณชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมหรือว่ากบวัสดุพันเดิมนะครับเกมการชกนี่โอ้โหอย่าพูดถึงเกมการชกเลยพูดแค่ไหว้ครูเสร็จพร้อมรบบอกว่าผมก็เหนื่อยแล้วแค่ไหว้ครูเสร็จก็เหนื่อยแล้วนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็ชกไปชกมาอาวุธหนักกว่าแรงปะทะดีกว่าแล้วสุดท้ายก็เอาชนะน็อกไปในยกที่ 4 แบบ มวยมาแทนนะครับโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะเนี่ยยากมากแต่เขาสามารถหักปากกาเซียนได้ทำให้เรื่องราวเนี่ยโอ้โหหลายคนก็พูดว่าแม่จากคนที่จะมาส่งขนมปังสุดท้ายกลับกลายเป็นนักมวยที่ได้รับชัยชนะในค่ำคืนนั้นแล้วก็ได้เงินรางวัลอัดฉีดไปด้วยแล้วคนก็ไปขยี้กันนะครับว่านักมวยคนนี้เนี่ยน่าชื่นชมเนาะนะครับได้รับชัยชนะด้วยแล้วจริงๆแล้วเบื้องหลังชีวิตของเขาเนี่ยสู้เหลือเกินอย่างที่บอกไปว่าโอ้โหหนึ่งคนครับทำถึง4อาชีพพอไปรื้อดูจริงๆโอ้เป็นนักมวยไทยอาชีพด้วยสอนมวยให้กับลูกศิษย์ลูกหาด้วยขายขนมปังปิ้งด้วยแล้วก็เป็นบุรุษไปรษณีย์ด้วยเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าผมรักทุกอาชีพที่ผมทำเหนื่อยแค่ไหนก็มีความสุขครับแล้วก็เชื่อว่าคนที่คิดดีทำดีเนี่ยสักวันหนึ่ง ต้องได้ดีนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแล้วก็เป็นไวรัลในกระแสโซเชียลของพร้อมรบ น.นพหิรัญนะครับและนี่คือมวยไทยสแตนครับสังเวียนแห่งนี้จะทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทยมากยิ่งขึ้นติดตามพวกเราได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์โซเชียลมีเดียนะครับทั้งทาง Facebook Fanpage มวยไทยสแตนแล้วก็ทาง YouTube Channel Main Stand Thailand ผมเอก ชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับ ผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับ ตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 500,000 sub แล้วอยากถึงเร็ว ๆ นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้ว เอ้ย ยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับ รวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับ แล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับ ตามเข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ